บรรยากาศเช้ามืดตลาดนัดโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ฮะนะ พามาชมกันตอนที่ยังไม่มีลูกค้ามีแต่พ่อค้าแม่ค้ามากันเพียบเลย อ่ะเดี๋ยวน้าเล็กพาเดินชมกัน
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับเช้าเช้าวันนี้น้าเล็กมาที่ตลาดนัดโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ฮะ ก็มาพามาชมบรรยากาศยามเช้าฮะตอนประมาณสัก หกโมงนะเนี่ยมาดูบรรยากาศแบบนี้ พ่อค้าแม่ค้าก็กำลังมา จัดเตรียมสถานที่กันนะนี่ฮะ ร้านนี้ร้านเป็ดลุงตู่ก็มาเหมือนเดิมนะอืมสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่ฮะ เนี่ยใครที่ อยากจะ มาเดินตลาดนัดก็ เตรียมได้เลยฮะตอนนี้เช้ามืด เนี่ยฮะก็ยังกุลีกุจอกันอยู่นะ ยังยังไม่มีลูกค้าหรอกนะพ่อค้าแม่ค้าก็กำลัง เริ่มเอาของลงกัน นี่ฮะ มาโซนนี้ร้านขายผลไม้ทรงเครื่องนะ เนี่ยก็กำลังเตรียมของเลยฮะเนี่ยเยอะแยะเลย อ้าว นี่ฮะ ถือว่าหลากหลายนะ ไข่ก็มีนะไข่ก็มี นะ ผลไม้สดๆก็มีฮะนี่ส้มนะ นี่ หอมกระเทียมก็มีฮะเยอะแยะเลย นี่ฮะร้านน้ำก็มาแต่เช้ากัน อันนี้อะไรเอ่ยเป็น ผลไม้เนี่ยผลไม้แบบ เนี่ย พวกเชื่อมพวกดองพวกอะไรเงี้ย น่ากินทั้งนั้นเลยนะ แล้วกล้วยก็มาฮะเนี่ยผลไม้สด นี่ฮะ ขนมปังเยียบนะ ตลาดนัดเราถือว่ายิ่งใหญ่มาก มาดูอะไรเอ่ย โอ้โหอันนี้เป็นอะไรนะ มีซั่วเหรอ อ่ามีซั่วดูฮะกองใหญ่กองโตเลย เนี่ยน่ากินขายกล่องเท่าไหร่ อ่ากล่องละสามสิบ นี่ นี่ฮะ น่ากินทั้งนั้น นี่บะจ่างก็มียี่สิบห้าบาท นี่ ร้านขายน้ำ ก็กำลังเตรียมของฮะนะ เช้ามืดฮะลูกค้ากำลังเอ้ยพ่อค้าแม่ค้าก็กำลังลงของกัน นี่ร้านกาแฟก็มานะ เนี่ย ร้านชานมไข่มุก อ่ะร้านนี้อะโวคาโดนะอะโวคาโดและมะม่วงปั่น เนี่ย ลูกใหญ่ๆเลย มา เสาวรสก็มีนะ ส้มลูกใหญ่ๆแอปเปิ้ลลูกใหญ่ๆก็ นะ ใครจะมาเดินตลาดนัดมาซื้อของได้เลยฮะเนี่ย อ้าวร้านนี้ขายอะไรเอ่ย
ขายนมหมีค่ะ
อ่านมหมีได้เนี่ยเย็นปั่นสามสิบห้าบาทเท่าไหร่สี่สิบห้าสี่สิบบาท เดี๋ยวละบรรยากาศยามเช้านะพ่อค้าแม่ค้ากำลัง จัดของเตรียมของกันอยู่ ก็อย่าลืมฮะวันนี้ใครมีโอกาสก็มาเดินตลาดนัดโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์กัน อ่ะน้าเล็กก็เก็บบรรยากาศมาให้ชมกันนะ เผื่อว่าใครมีโอกาสมาเดินตลาดนัดก็ มาได้เลยฮะนะ ร้านค้าเยอะแยะนะมีของจับจ่ายใช้สอยเยอะแยะเลยนะอันนี้พามาเดินโซน อาหารกันนะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ